สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับช่องออนซอน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่หนิงออนซอน Channel ก็จะมาทำเมนูเร่งด่วนสำหรับเด็กๆตอนเช้า เพราะว่าวันนี้ ตื่นสายนะคะ ก็เลยจะมาทำไข่กระทะค่ะ เริ่มจากมาดูก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือกระทะเล็กนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า อันนี้ไปซื้อมาจากโลตัสค่ะ ผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนนะคะ ต่อมาหมูสับ หมูสับเนี่ยเอาไปรวนนะคะกับน้ำเปล่าสะอาด ให้มันมีน้ำน้ำหน่อยแบบนี้ อย่างนี้นะคะ หมูสับรวน อันนี้หอมหัวใหญ่ อันนี้แครอทนะคะ อันนี้ก็ หอม ต้นหอมซอย อันนี้ก็จะเป็น ชีสนะคะ เป็นมอสซาเรลลาชีส แล้วก็อันนี้ไส้กรอกค่ะ ส่วนในนี้นะคะก็จะเป็นแฮม ผสมกับมันบดแบบนี้มันแบบนี้นะคะ มันฝรั่งเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปต้มก็ได้บดผสมกับแฮม แล้วก็มีเนยเค็มค่ะ ส่วนอันนี้ก็น้ำมันมะกอก และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ ไข่ค่ะ ก็จะใช้กระทะละสองฟอง วัตถุดิบในการใส่ไข่กระทะเนี่ย แล้วแต่เราเลยนะคะ อยากจะใส่อะไรไม่ต้องแบบว่าตามนี้เป๊ะนะคะ มีเครื่องอะไรในครัวก็เอามาใส่ อันเนี้ยเป็นเครื่องที่มีอยู่แล้วในครัวที่เก็บไว้ทำซาลาเปานะคะ เริ่มจากการใส่น้ำมันมะกอกลงไปในกระทะนิดนึง ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ เราจะเปิดไฟอ่อนทีเดียวเลยนะคะ อ่อนมากๆ ก็จะใส่เนยเค็มลงไปนิดนึง ทาให้ทั่วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบขอบด้านข้าง แครอทค่ะ หอมหัวใหญ่นิดนึง ตามด้วยแฮมกับมันบด ตามด้วย ไส้กรอกค่ะ อุ๊ย กระทะเอียง ว่าไงคะ ตื่นแล้ว ไปอาบน้ำเลยลูก แม่กำลังทำไข่กระทะให้กิน
อยากกินนะ
ค่ะ เดี๋ยวก็สุกแล้วไปอาบน้ำก่อนไป
เรียกพี่โชคตื่น
พี่โชคยังไม่ตื่นค่ะ นี่นะคะ ใส่ไส้กรอกลงไปแล้วก็ตามด้วยหมูสับ ซึ่งหมูสับที่เรารวนไว้เนี่ย ใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ เพื่อความแบบอร่อย เพราะว่ามันจะมีรสชาติของหมูสับอยู่ในน้ำส่วนผักที่ใส่เนี่ย เราก็เปลี่ยนแบบที่เราชอบนะคะ สุดท้ายเราจะมาใส่ชีสนะคะ สุดท้ายเลยเพื่อที่จะให้เวลาเขาตักเนี่ยมันยืด สุดท้ายก็โรยต้นหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีสของเราละลายหมดแล้วนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแล้วนะคะ บ๊ายบาย